วันนี้นะคะนุ่นค่ะก็ได้รับหน้าที่นะคะว่าเป็นพรีเซนเตอร์นะคะในชื่อสินค้า qinme นะคะตัวนี้นะคะเป็น บี บี Make Make Up นะคะ Pink Tone ค่ะเดี๋ยวเราจะลองให้ดูนะคะว่าสินค้าตัวนี้มีความเด่นยังไงค่ะ ก็เมื่อทาครีมลงไปแล้วนะคะก็ใช้ในมือค่ะเกี่ยวไปเรื่อยๆนะคะเบาๆค่ะเนื้อครีมจะมีความนุ่มมากนะคะไม่ต้องไม่ต้องถูแรงค่ะ และในตัวครีมนี้นะคะนอกจากจะช่วยทำให้ผิวของสาวๆเนี่ย ขาวขึ้นมานะคะโดยไม่ต้องฉีดผิวกลูต้านะคะ ก็ยังมี เอส พี เอฟ ใน เอส พี เอฟ สี่สิบ ค่ะสามารถกันแดดได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะพอทาเสร็จแล้วก็จะเห็นความแตกต่างเลยนะคะ